รถสวยน่าใช้งานเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทค่ะ กับ New Altis เครื่อง 1.6 รุ่น G คันนี้ได้รถปี 2020 นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าคุณลูกค้า ยังไม่ได้รับการปรับสภาพเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้ราคาโคตรดีนะคะกับ New Altis เครื่อง 1.6 นะคะรุ่น G คันนี้ได้รถปี 2020 นะคะคุณลูกค้าขออภัยนะคะคันนี้ได้รถปี 2020 นะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมราคาตั้งขายเพียง 429,000 เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะคุณลูกค้าเพียง 8,300 เท่านั้นค่ะพี่ๆท่านใดนะคะที่มีรายได้อยู่ที่ 17,000 ขึ้นไป สามารถออกคนเดียวจบค่ะพี่ขาบอกได้เลยวันนี้เซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าพี่ๆท่านใดที่มีงบน้อยนะคะรายได้น้อยอยากได้รถนะคะที่น่าใช้งานแบบนี้ไปขับนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการนะคะคุณลูกค้าหรือรัฐวิสาหกิจนะคะรับทุกท่านเลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยขอรายได้เพียง 2 เท่าของค่างวดเท่านั้นนะคะพี่ๆในส่วนของคันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้นะมาพร้อมในส่วนของกระจังหน้านะคะสีดำด้านนะคะตัดกับตัวรถค่ะคันนี้ทะเบียน 7010 ค่ะ คุณลูกค้าขาเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้รับการปรับสภาพยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้านะจอดปุ๊บเอามาถ่ายให้ดูปั๊บเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆแก้วๆเลยค่ะคันนี้นะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะบอกได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแก่พี่ๆแน่นอนนะเพราะว่า1เลยค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะอยู่เพียง 16.6 โลลิตรเท่านั้นนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะระบบช่วงล่างนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะในส่วนของภายในนะสบายนะคะนั่งสบายนะคะภายในคุมโทนนะใครที่อยากรอดูภายในอยู่นะห้ามกอนะคะพี่ขาค่อยดูไปทีละจุดเนาะบอกได้เลยนะคะคันนี้เสน่ห์เขานะคือดีมากและราคาคือโคตรดีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนี่ให้ชมใกล้ๆ ขออภัยนะคะคันนี้นะคะได้ในส่วนของล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะเป็นยางมิชลินค่ะนะคะมาพร้อมในส่วนของยางปี 24 นะคันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยคุณลูกค้านะคะได้ยางใหม่ปีใหม่แถมเป็นยางมิชลินนะคะคุณลูกค้าขาบอกได้เลยคันนี้คุ้มๆค่ะ พร้อมกระจกนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะโตโยต้ารอบคันนะเช็คให้เราเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะภาษีพรบปี 69 เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะคันนี้พับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะมาพร้อมมือจับที่เป็นมือจับโครเมียมนะคะบอกได้เลยคันนี้สวยมากๆสำหรับภายในนะคะก็บอกได้เลยค่ะว่า All New นะคะ Altis ปี 20 นะคะคันนี้ก็ได้สีดำคุมโทนแล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยภายในสวยมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะคอนโซลหน้ากว้างๆเลยนะคะมาพร้อมในส่วนของเบาะค่ะคันนี้นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำนะเดินด้วยด้ายสีเบจนะคะเป็นสีขาวๆนะคุณลูกค้าค่ะบอกได้เลยคันนี้สวยมากๆมาพร้อมรูระบายอากาศด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะคุณลูกค้าคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะนี่มานะเปิดโครงสร้างให้ดูค่ะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะคุณลูกค้าค่ะรับประกันได้เลยรถที่เพชรยนต์เราไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหานะ New Altis นะคะคุณลูกค้าค่ะรถปีประมาณ 2020 นะคะคุณลูกค้าที่จะเอาไปต่อยอดนะคะใช้งานได้ยาวๆ หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะก็บอกได้เลยคันนี้นะคะตอบโจทย์พี่ๆหลายท่านแน่นอนค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยทนทานใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ขับค่อนข้างที่จะสบายนะคะในส่วนของฝั่งประตูค่ะคันนี้นะมีช่องเก็บขวดน้ำนะคะช่องเก็บของมาให้เราเรียบร้อยนะคะพร้อมสันเหลี่ยมคมประตูนะคมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้พามาชมกันต่อนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของแถวหลังกันบ้างนะคะแถวโดยสารด้านหลังค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าภายในนะคะห้องโดยสารด้านหลังก็คือกว้างๆแบบนี้ นะคะกว้างมากจริงๆค่ะคุณลูกค้าขามาพร้อมในส่วนของแอร์หลังแล้วเรียบร้อยนะคะที่พักเท้ามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะคันนี้นะเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะแน่นๆตึงๆนะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกเลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะบอกได้เลยสะอาดสะอ้านมากๆนะคะคุณลูกค้าใครที่อยากได้นะรถคัดเกรด A ราคาดีไม่น้อยนะคะมาจัดคันนี้ได้เลยค่ะกับ New Altis เครื่อง 1.6 นะคะรุ่น G คันนี้นะคะได้เป็นรถปี 2020 นะคะคุณลูกค้ามาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,200 ค่ะคุณลูกค้าพี่ๆที่มีรายได้ 17,000 ขึ้นไปนะคะสามารถออกคนเดียวจบเลยนะคะคุณลูกค้าขาพามาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะนี่เลย นะในส่วนของด้านหลังค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะได้ในส่วนของพรมสักหลาดนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะคุณลูกค้าคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่นะคะแล้วก็ในส่วนของ ซีลนะคะสีเดิมสีครีมไข่นะคะเป็นซีลทางมะพร้าวนะคะนี่ นะเดิมแท้โรงงานสีครีมไข่เลยนะคะ คุณลูกค้าขาในส่วนของโครงสร้างนะนี่พามาชมนะคะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้ค่ะนะไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเลยนะคะ มาพร้อมด้านหลังเนี่ยค่ะไฟท้ายคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะ ดวงแดงๆโตๆค่ะใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะ มาพร้อมโลโก้นะคะโตโยต้านะแล้วก็แถบโครเมียมมาด้วยนะคะเป็น1เส้นสวยๆแบบนี้นะคะ ขออนุญาตพาพี่ๆนะเข้ามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณลูกค้าขาฝั่งคนขับเนี่ยก็บอกได้เลยว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ขออนุญาตนิดนึง นะคะ มาลองสตาร์ทรถกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปุ่ม Engine Start จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะพี่ๆปึ๊บ นะคะ โอ้โห คันนี้บอกได้เลยสวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาเรามาเริ่มทีละจุดกันเลยนะ ขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ มาชมจากจุดแรกนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 230,000 กว่าโลนะคะสำหรับ Altis เนี่ยบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าไมล์มากสุดเนี่ยเท่าที่เคยแบบเจอลูกค้าเลยอ่ะคือใช้งานได้ถึงล้านกว่าโลเลยนะคะ 900,000 ถึงล้านกว่าโลเลยนะคะสำหรับ New Altis นะคะก็บอกได้เลยว่าคันนี้พี่ๆได้รุ่นใหม่ด้วยนะคะพี่ขาได้ช่วงล่างที่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเสถียรนะคะสมดุลกับตัวเลขเครื่องนะคะขออภัยค่ะสมดุลกับตัวเขาเรียกว่าน้ำหนักตัวรถนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคันนี้นะในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะอาจจะมีรอยถลอกปอกเปิดนิดนึงคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้นะคะเพราะที่เพชรยนต์เราขายรถปรับสภาพให้ลูกค้าทุกคันนะคะได้รับรถใหม่ๆสดๆกลับไปแน่นอนนะคะปุ่มนะคะต่างๆมากมายก็มีให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุนะคะรับสายโทรศัพท์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะนี่เลยปุ่ม Traction Control กระจกออโต้1บานนะคะควบคุมกระจก3บานเรียบร้อยนะคะที่เปิดปิดกระจกมองข้างนะคะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะที่ปรับกระจกมองข้างคันนี้ก็มีมาให้ช่องวางของนะคะต่างๆมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะกับในส่วนของนะคะหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอวิทยุนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะนะหน้าจอวิทยุมีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของแอร์คันนี้ได้แอร์ระบบออโต้นะคะแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยค่ะช่องวางของมีให้มาพร้อมในส่วนของเบรกมือนะคะระบบ manual นะคะเกียร์ออโต้เรียบร้อยค่ะแล้วก็คันนี้นะคะมีช่องวางแก้วน้ำให้ถึง2ช่องด้วยกันค่ะบอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย มาชมกันต่อนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ บอกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคันนี้สวยมากๆนะคะ ห้องเครื่องเดิมแท้โรงงานนะคะ โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้ซุ้มโช้คนะคะ คุณลูกค้าขาเดิมๆนะท่อแอร์ต่างๆเนี่ยนะคะของเหลวไม่มีรั่วซึมรั่วไหลนะคะหม้อน้ำเดิมนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะโครงสร้างตัวรถนะคะ เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไฟแท้ไฟเดิมค่ะ ในส่วนของฟิล์มยางแบตเตอรี่นะคะรุ้งมีบริการดูแลให้นะคะ คุณลูกค้าฟิล์มขาดฟิล์มเสียนะ เดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้เลยนะคะ หรือแบตเตอรี่หมดอายุนะคะ น้องก็เปลี่ยนให้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหานะคะ รถนะที่ผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็ได้ปีใหม่ๆนะคะ ลุงแนะนำค่ะพี่ๆที่มีรายได้ 17,000 ขึ้นไปสามารถออกคนเดียวจบกับ New Altis เครื่อง 1.6 นะคะ คันนี้ได้รุ่น G นะคะ รถปี 2020 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายเพียง คันนี้นะคะ 429,000 เท่านั้นนะคะ คุณพี่บอกได้เลยว่าถูกมากๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,300 เท่านั้น พี่ๆท่านใดที่ถูกใจรีบติดต่อกันเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ